เฮ้ยตื่นแล้วเหรอเนี่ย โอ้ อุ๊ย ลืมไปเลย วันนี้วันเสาร์ มีนัดกับน้องน้ำนี่หว่า เฮ้ย ต้องรีบไป ต้องรีบไป น้องน้ำ พี่มาแล้ว เมื่อคืนลืมอาบน้ำเลยอ่ะ งั้นไปอาบน้ำก่อนดีกว่า น้องน้ำจ๋า พี่มาแล้วจ้ะ น้องน้ำจ๋า พี่มาแล้วจ้า ไปตอนนั้น เออ ช่างแม่มาต่อ น้องน้ำจ๋า อุ๊ย น้องน้ำ น้องน้ำ อย่าเพิ่งรีบเข้าโรงเรียนแซ่ น้องน้ำ ไปดีค่ะพี่ต้น ค่ะ ฮ่า เสร็จแล้ว นี้ไปวิ่งดีกว่า วันนี้รู้สึกอยากปั่นจักรยานวิ่งยังไงไม่รู้ โอ๊ย เดี๋ยว อากาศยามเช้าตอน 8 โมงมันดีจริงๆ ฉันปั่นจักรยานดีกว่า จักรยานสุดที่รัก อู้ ร้านอาหารยังไม่ปิดเลย งั้นฉันปั่นรอบนึงก่อนดีกว่า ลาลาลา พี่ต้นคะ เรามาร้านนี้เหรอ ใช่แล้วครับ เรามาร้านนี้ ไป เข้าไปกัน พี่อุ้มน้องไปเลยนะ โต๊ะไหนดีครับ โต๊ะข้างหน้าก็ได้ค่ะ ตรงนี้ใช่ไหม ใช่ค่ะ งั้นพี่ขอสั่งนะคะ อร่อยมากเลยค่ะพี่ต้น เช่นกันครับ ซื้อของกินสักหน่อย แม่ค้าคะ หนูขอสั่งของหน่อยนะคะ ได้เลยจ้า เสร็จแล้ว เสร็จแล้ว กินก่อน โอเค โอเค มีแรงละ มีแรงละ ไปละ ลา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  อ้า
ดอกระยางมั้ยเนี่ย
ไปค่ะ ไปค่ะคุณป้า ไปไหนคะ เดี๋ยวหนูไปส่งนะคะ
ว่าจะไปดอกระยางมั้ยเนี่ย
ไปกันเถอะครับน้องน้ำ ได้ค่ะ รถเราอยู่นู่นนะ แหว โอ้ อุ๊ย ใครอะ หุ่นดีมาก เดี๋ยวไปดูก่อน โอ้ ดีกว่าแฟนฉันอีกอะ โอ้ my god ยายนี่ โอ้ โอเค โอเค ไปแล้ว ไปแล้ว ต่อไปนี้เราเลิกกัน ไม่ต้องมาคุยกับฉันอีกนะ เลิกก็เลิก เรามาคืนดีกันได้ไหม ฮะ แกยังจะมีหน้ามาขอฉันคืนดีอีกเหรอ ฉันขอโทษ ฉันลืมแกไม่ได้แล้วจริงๆ ไม่ได้หรอกค่ะ ไปแล้วนะ หน้าไม่อายนะ ผู้ชายแบบเนี้ย ไปละ